ลุ้นพร้อมๆกันครับเฮ้ยเหมือนจะได้นะ ได้ครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่ครับตัวขาวๆโหไซส์สวยครับ
โดนน้ำเกี่ยวด้วยทีนี้
โดนน้ำเกี่ยวด้วย โหไซส์สวยครับโหแล้ว
เอายามมา
ย้ำนะครับโอเคเดี๋ยวผมถือกลับไปให้
ดีๆนะ หลุดไม่อ่านนะ
ไซส์สวยครับ ตอนนี้น้องชายก็เหมือนจะไล่ปลาอยู่นะครับท่านผู้ชม ยังครับยังไม่ได้ยังครับได้ไหม โอ้โหสวยครับ ไซส์สวยครับท่านผู้ชม เจอระดับ น้องชายนี่ก็ สุดๆครับดูไซส์ครับ ก็ ไซส์สวยนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมโด้เด็กดอยเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันหยุดของน้องชายนะครับว่างก็จะพาท่านผู้ชมไป ทำอะไรนั้นเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปลุ้นกันเลยครับว่าจะไปทำอะไรอุปกรณ์ของเราในการเข้าป่าหลักๆก็เข้าป่าครับโบราณก็ได้ว่าเราต้องพกมีดนะชมนี่มีดของเรานะครับแล้วก็รองเท้าคู่ใจนะครับรองเท้าวินเทจนะครับคู่นี้ก็ผมสั่งบินตรงมาจากสหรัฐอเมริกาครับมี
นะครับ สั่งจากไหนนะ
สหรัฐอเมริการองเท้าวินเทจครับผม
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ราคาตอนนั้นก็ 9,000 กว่าครับ
ไอ้นี่ทำไมมันเหมือนคู่นี้เลยเหมือนของผมเลย
ตอน ไม่เหมือนอันนี้ของกอล์ฟครับอันนี้ของแท้ครับ
ของผมสั่งมาเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่ครับ
1.8 ล้านนะเนี่ยของผมเนี่ยคู่นี้สั่งมา1.8
1.8 ล้านเลยครับ
ล้านเลยอะ
โอ้โหแสดงว่าของกอล์ฟครับของแท้นี่หมื่นกว่าครับ ปัจจุบันนี้ถ้าประมูลนี่รองเท้าคู่นี้อยู่ที่ประมาณ เป็นแสนแสนต้นๆนะครับแต่ผมไม่ปล่อยนะครับเนื่องจากมันไม่มีผลิตแล้วนะครับ
คู่นี้ผ่านมาประสบการณ์
ใช่ครับ
มากแค่ไหนเนี่ย
ก็ สมัยหนุ่มๆก็ผมโดนวัยรุ่นกระทืบมา20กว่าคนนะผมรอดมาได้ก็รองเท้าคู่นี้เลยครับ
เพราะว่า
ผมไปขโมยเข้ามาแล้วผมวิ่งอย่างไวครับ
โอ้
ยอกๆนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับก็รองเท้าคู่ใจแล้วก็ มีดนะครับเข้าป่าอันดับแรกนะครับ
และเมีย
โอเคครับเมียไม่มีครับ
แน่ใจนะ
<laughs> แน่ใจครับผมโอเคครับไปกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงห้วยที่เราบอกว่าเราจะมาในช่วงเย็นวันนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดวันว่างๆของเราก็เรามาหากับข้าวกลับไปกินที่บ้านนะครับปลาที่นี่เราก็จะไม่ต้องซื้อเลยนะครับถ้าเรารู้จักขยันแล้วก็หากินอยู่อย่างพอเพียงนะครับ ตอนนี้น้องชายก็นี่ครับเพิ่งลงไปก็ได้ปลามาแล้วครับตัวหนึ่ง
ปลาอะไรปลาอะไร
ปลานี่เขาเรียกว่าปลาตะกับนะครับแถวบ้านผมจะเรียกว่าปลาตะกับแต่ถ้าแถวบ้านท่านผู้ชมเรียกว่า ปลาอะไรก็
ปลาระกาบวะ
ช่วยกันคอมเมนต์บอกได้นะครับ
ปลาระกาบวะ แล้วยายอะยายไม่กลับวะ กลับแต่ตา
ปลากับปลาตะกับเอ้ยงงหมดแล้ว ปลาตะกับนะครับท่านผู้ชมแถวบ้านผมเรียกว่าปลาตะกับนะครับ
ก็บรรยากาศไง
ก็ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มีวางเราก็จะลงตะคัดกันนะถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถดำหรือว่ามีปลาเป็นฝูงอย่างเงี้ยเราก็จะลงตะคัดนะครับ
ใช่
โอเคครับไปกันต่อครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้องชายก็เหมือนจะไล่ปลาอยู่นะครับท่านผู้ชม เป็นไงลุ้นกันว่าได้ไหมครับ โหไล่ไกลขนาดนี้ โห ไล่ไวมากครับน่าจะเป็นปลาตัวใหญ่นะครับถ้าเขาไล่ประมาณนี้ครับ ยังครับยังไม่ได้ยังครับได้ไหม โอ้โหสวยครับ ไซส์สวยครับท่านผู้ชม เจอระดับ ระดับ น้องชายนี่ก็ สุดๆครับดูไซส์ครับ ก็ ไซส์สวยนะครับ
ตัวนี้ไม่ใหญ่
ก็ไม่ถือว่าใหญ่ครับแต่ก็พอได้ครับโอเคครับ ดงนี้เยอะมากครับ มันยังไม่ขึ้นนะครับ โหดงแบบมีคนมาปลูกงั้นๆ ธรรมชาติล้วนๆส่วนต้นที่เราเห็นในตอนนี้นะครับ พวกชาวกะเหรี่ยงหรือว่าที่ทอผ้ากันนะครับทอผ้ากะเหรี่ยงเขาจะเอาไปติดประดับเป็นเสื้อกะเหรี่ยงนะครับท่านผู้ชม แถวบ้านถ้าแถวบ้านผมเรียกว่าบึนะครับเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับแต่ถ้าภาษาไทยผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับมาคราวหลังผมจะได้เรียกชื่อถูกแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับภาษากะเหรี่ยงก็เรียกว่าบึนะครับท่านผู้ชมมีเป็นดงเลยครับใหญ่มากครับดงกว้างมากเลยครับเนี่ย ครับเดินทางกันต่อครับ เรามาลุ้นกอตรงนี้กันนะครับ ไหมสวยๆแบบนี้ผมว่าน่าจะมีสักตัวครับ ไซส์สวยๆนะครับ เพราะว่าไหมเป็นกออย่างนี้ถือว่าเป็นไหมสวยนะครับส่วนใหญ่ น่าจะมีปลานะครับ ตอนนี้น้องชายก็พุ่งเข้าไปในกอแล้วครับ เจอได้ขานะครับ เป็นไง เจอตัวไหม โอ้โห
ลงคาได้แล้วตรงเนี้ย
ได้ใช่ปะ
บรากามีหลายตัวอยู่
โอเคจัดไป ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ก็น้องชายบอกว่า เอาตะคัดหลงก็น่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นกออย่างนี้แล้วก็จะเอาตะคัดล้อมกอไว้แล้วก็จะไล่ให้ปลาออกมาที่ตะคัดของเรานะครับเราไปดูกันว่า ตะคัดของเราจะได้ผลหรือไม่ครับไปกันครับ
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
ตอนนี้เราก็ได้ล้อมตะคัดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องชายก็จะมุดเข้าไปในกอนะครับเพื่อไล่ปลาออกมานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหลงเหลือออกมาหรือเปล่าหรือว่าระหว่างที่เรากำลังลงตะคัดนั้น ปลาอาจจะหนีออกมาหมดแล้วก็ได้ครับ ก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ ตอนนี้น้องชายมุดลงไปก็ยังไม่โผล่ออกมาเลยนะครับ ดำปลาได้อึดมากครับ ไม่รู้ว่าจะโผล่มาตอนไหนครับ ออกมาแล้วครับ เป็นไงมั่งมีไหม มีไซส์สวยๆมั่งไหม โอ้มีปลาไก่นะครับท่านผู้ชม ลูกปลาไก่นะครับ
โอ้โห ก้อนหนาว
นี่คือเขาเรียกว่าปลาฉลาดนะครับท่านผู้ชมมันจะมีตัวคล้ายๆปลาไกลนะครับแต่ปลาไกลจะมีขนาดใหญ่แล้วก็จะมีจุด จุดตรงท้องนะครับ โอเคครับไปกันต่อครับ ตอนนี้น้องชัยบอกว่าเจอปลาตัวใหญ่ครับแต่ว่าน้องชัย มีตะคัดเกะกะเข้าอยู่ครับเขาเลยให้ผมมาช่วยดึงไว้ครับ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าน้องชัยเขาจะยิงได้หรือไม่นะครับ เขาบอกว่าไซส์น่าจะครึ่งโลนะครับ บอกว่าตะคัดนี่เกะกะเข้าดำไม่ถนัดก็เลยให้ผมมาดึงให้นะครับ ออกมาแล้วครับ ลุ้นพร้อมๆกันครับเฮ้ยมันจะได้นะ ได้ครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่ครับตัวขาวๆโหไซส์สวยครับ
โดนน้ำเกี่ยวด้วยทีเดียว
โดนน้ำเจียวด้วย โหไซส์สวยครับโหแล้ว
เอายามมา
ย้ำนะครับโอเคเดี๋ยวผมถือกลับไปให้
ดีๆนะ หลุดไม่อ่านนะ
ไซส์สวยครับ ไซส์ ก็เกือบจะครึ่งโลนะครับ ครับท่านผู้ชมผมดูอาการแล้วตะคัดของเรานี่ไม่น่าจะได้ผลนะครับเนื่องจากปลาอยู่ในรูนะครับแล้วว่าอยู่ในกอไม้นั่นมันจะไม่ออกมานะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บตะคัดคืนก่อนนะครับมันเกะกะการดำปลาของน้องชัยนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็ดึงตะคัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตะคัดผืนก็ยาวอยู่นะครับแต่ว่าติดอยู่แค่1ตัว2ตัว3ตัวแค่นี้นะครับ ได้แค่นี้ ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ ครับไปกันต่อครับ ตอนนี้เราก็ได้เก็บตะคัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เราจะไปจุดข้างหน้าต่อนะครับเพราะว่า ก่อนนี้มันลึกครับแล้วก็มันดำยากมากๆเลยนะครับแล้วก็ปลาไม่ออกมาด้วยครับก็จะเดิน ไปข้างหน้าต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ใกล้ที่จะมืดแล้วนะครับแล้วก็ เราเดินกลับอีกตอนนี้เราก็ได้มื้อหนึ่งนะครับเนี่ยก็ เราอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องซื้อครับท่านผู้ชมก็เรามาหากินนะครับเราก็อยู่อย่างพอเพียงนะครับอาจจะไม่พอเพียงแต่ก็ดีกว่าเราต้องซื้อกินนะครับเพราะว่าปลาแถวบ้านนี่อย่างเช่นปลานิลเนี่ยเรากินกันโลละ80 บาทเนี่ยเราซื้อ2 โล160เท่ากับค่าแรงเราไปครึ่งวันนะครับท่านผู้ชมเราเทียบกับเราอยู่ว่างๆเรามาหากินอย่างนี้เองดีกว่าครับก็วันนี้ก็ ครับท่านผู้ชมคนที่ชื่นชอบคลิปทำมาหากินของผมก็ ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย Love you love you.